ขดสารสมสู่ที่มาจากนรกต้องถือว่าเมืองนี่โชคดีเพราะว่ากูคือนายสนธิลิมทองกุลที่ไม่มีอำนาจถ้ากูมีวันนี้พระตบองเสียมราชสีสมพลกูจะยึดแม่งคืนมา วันพรุ่งนี้กูจะไปยึดเขาพระวิหารกูจะถงองทัพเรือไปยึดกาะก,กูดและกูจะถามมึงถ้าไม่พอใจกูจะยึดพนมเป็นต้องถือว่ามึงโชคดี ที่มึงยังมีตระกูลชินวัตรบริหารชาติเบืองบ้านเมืองอยู่และมึงยังโชคดีที่กูไม่มีอำนาจอะไรแต่อย่างน้อยมึงทำพิธีเสกคุณไสยใส่แม่ทัพภาคสองมึงยังเอารูปกูอยู่ข้างๆแม่ทัพภาคสองมึงบอกกูเป็นศัตรูของกัมพูชา พี่น้องครับที่ผมยกมือไหว้ผมไหว้16ชั้นฟ้า15ชั้นดินขอเธอขอเธอขออย่าให้องค์ลงวันนี้2548 20บปีที่แล้ว ผ่านมาจนถึง2,568เมื่อกี้ผมเดินมาเจอวีระสมความคิดผมบอกวีระน้องรักทำไมมึงกับกูถึงซวยอย่างนี้วะวีระบอกพิธีครั้งสุดท้ายในชีวิตแล้วพี่สนธิ ผมบอกกูวันนี้78แล้วไม่ครั้งสุดท้ายกูก็ไม่รู้จะอยู่ไปทำไมท่านผู้ชม,มครับเม,มื่อกี้ประพันธ์คูณมีได้พูดถึงสิ่งที่ปรากฏในคลิปหลังจากนั้นแล้วไอ้ฮุนเซน ไอ้สมเด็จทุนเซนมหาเตโชคดชสารสมสู่ที่มาจากนรกพอม่พี่น้องที่ไม่เข้าใจคำพูดผมนี้ลองกระซิบถามคนข้างๆดิมันแปลว่าอะไรถ้าจะให้แปลตามแถวๆนักเลงบอนไก่เขาเรียกว่าไอ้สมเด็จ ฮุนเซนมหาเตโชช้างเยสที่มาจากนรกวันนี้ผมเจอเพื่อนเก่าเยอะมากตอนที่ฝนตกผมบอกทีมงานผมไอ้ใหม่บอกให้ใหม่นะฝนแม่งไม่หยุดนะ มึงไม่ต้องอะไรไหมกูเพราะกูจะยืนท่ามกลางสายฝนเพื่อลำลึกถ้าผู้ชมที่เคยประท้วงครั้งแรกกับผมเมื่อปี2068-69จํำได้ไหมเราประท้วงครั้งแรกบนรถบรรทุกแล้วฝนแม่งตกมาเต็มเที่พวกเราเปียกเนื้อเปียกตัวไปหมดคุณเซนมันพูดถึงในเฟ e บุ o กของมันสองเรื่อง มันบอกว่าเรื่องนี้มันพูดต่อไปนี้ผมดูแล้วมันจริงแต่บางเรื่องมันไม่จริงเหมือนจะประพันธ์คูณมีบอกว่าหุนเซนบอกว่าทักษินเวลาเมาวายแล้วจะพูดจาบช่วงถึงรัชกาลที่เก้ากูไม่เถียงมึงเพราะกูรู้มานานแล้ว กูรู้มาตั้งแต่วันที่ทักษินไปทำพิธีในวัดพระแก้วจากกาฝีมือการจัดการของวิษณุเครื่องามแล้วในประเทศไทยมีไอ้สนธิลูกเจ็กค,คนนี้ที่กล้าเอาเรื่องนี้มาตีแผ่เพราะฉะนั้นแล้วไม่มีอะไรน่าประหลาดใจเรื่องต่อมา มันบอกว่ามันไม่ได้เป็นนี่ทักษิณแต่ทักษิณเป็นนี่มันเพราะมันพาทักษิณและน้องสาวทักษิณหนีตลอดจนพวกเสื้อแดงหลายคนที่ต้องไปพำนักอยู่ในพนมเป็นในขเขมรไม่ว่าจะเป็นจักรพบเป็นแขอริอรมันพงเรืองรองให้เงินให้ทองใช้ให้คอนโดอยู่อาศัย ถูกต้องมึงไม่ได้เป็นมึงไม่ได้เป็นหนี้เขาเขาเป็นหน,นี้พวกมึงแต่พอมึงพูดบอกมึงไม่ได้เป็นหนี้ประเทศไทยไอซสนติน2,518ที่มึงรบกับขมิ้นแดงแล้วพวกมึงคนพ่อคนแม่มึงเนี่ยหนีมามาอยู่ที่เขาอีดางมามาอยู่ที่บ้านหนองจาน พวกมึงทั้งนั้นใครให้เม็ดข้าวมึงแดกถ้าไม่ใช่เลี้ยงดูคนไทยเลี้ยงดูมึงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถสุริกิตในรัชกาลที่9และรัชกาลที่10องค์ปัจจุบันซึ่งตอนนั้นเป็นมงกุดราชกุมารไปเยี่ยมพัวมึงใช่ไหมพระองค์ท่านถึงถามว่าทำไมเด็กคนนี้ถึงดูผอม สารอาหารไม่เต็มที่ใช่ไหมพระองค์ท่านสั่งให้มีการช่วยเหลือมึงจำไม่ได้เลยเลยไอ้เหี้ยท่านผู้ชมครับพ่อแม่พี่น้องครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่าว่าแต่ปิดด่าน5ด่าน6ด่านถ้าผมมีอำนาจ ผมจะไม่ครบแม่งเลยไอ้ประเทศลิ้นสองแฉกตั้งแต่เราครบขมินมาเราเคยมีอะไรที่ดีมัง่งมีแต่เจอมันกระล่อนใส่เราโกงเราแล้วผมก็ไม่เข้าใจไอ้คนไทยใจขมนเยอะแยะไปหมด ก็ในเมื่องมึงไม่ยอมรับศาลโลกและมุงส่งเรื่องของไทยไปที่ศาลโลกทำเยี่ยอะไรจนวันนี้เราก็ต้องมายอมรับมติศาลโลกเพราะมะติศาลโลกมันโกหกเขาบริหารอยู่บนชะงอ่อนผา้าเป๋แม่อยู่ข้างล่างมันจะเป็นของมันได้ยังไง เพราะฉะนั้นไทยมีความชอบธรรมฝรั่งเศสมันยึดพระนบองเสียมราชศีสวนไปแล้วพอมันตั้งประเทศเขมรประเทศกัมพูชามันทำไมไม่คืนมาให้เราทำไมกระทรวงการต่างประเทศเราไม่ทำหนังสือไปถึงไอ้มาครองไอ้ครองแข่งบ้านนั่นอะ ว่าย้อนกลับไปถึงสนธิยาก่าที่มึงยึดของไทยไปแล้วมึงไปตั้งอะไรม,มึงยกให้กรมพมได้ยังไงมึงต้องคืนมาให้ประเทศไทยเรามีได้ยังไงใครแย่งชิงดินแดนเราไปใครต้องการมาเคลมดินแดนเราเราทำตัวอ่อนแออ่อนปวก เปียกได้ยังไงท่านผู้มจำได้หรือเปล่าคำพูดที่ว่าอย่าทะเลาะก,กันเลยกกูดที่ดินนี้มันทับถมกันไปมาไปมาอย่าไปเถียงกันสรุปแล้วแบ่งสม,มทานกันให้ฝรั่งแม่งรับไปแล้วหารสองคนละครึ่งจำได้หรือเปล่า ไอหมาคนไหนเป็นคนพูดอันนี้ผู้ชมต้องรู้นะวันนี้ผมจะเอาเบื้องหลังบางอย่างมาพูดและผมจะให้เวลาที่เหลือให้กับอาจารย์ปานเทพพัวพงพันผมไม่อยากพูดนานเพราะพูดนานแล้วองค์มันลงจริงๆ ที่ติดตามผมมาตลอดรู้ใช่ไหมว่านี่เป็นครั้งแรกใน17ปีที่มาผมมาขึ้นเวทีที่นี่หรือที่ไหนที่ขึ้นอยู่นี่ขึ้นอยู่ในหอประชุมเล็กธรรมศาสตร์แต่วันนี้คือการปราศัยให้มันได้เสียกันเลยทันทีเลย เพราะมาขึ้นเวทีแบบนี้ต่อหน้าพ่อแม่พี่น้องมันไม่มีเจ้ามันมีแต่ได้และเสียและกูต้องได้กูต้องไม่เสียฝรั่งมันคุยกับเครมโบเดีย แล้วมันคุยคุยกับตัวเที่ยในประเทศไทยเชฟรอนมันบอกอย่าทะเลาะกันเลยให้ทั้งไอ้เคลมโบเดียและประเทศไทยไอทีทรยศชาติเซ็นร่วมกันว่าสัมปทานตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงว่าใครเป็นเจ้าของใครทับใครทับใครทับใครเอามาแล้วยกให้คนพ่อคนแม่มัน แล้วแบ่งผลประโยชน์กัน50-50มันให้เงินมัดจำเอาไว้แล้วฝ่ายละ 1, 100ล้านเหนรียญสหรัฐ3,000ล้านบาทมันเป็นอย่างนี้จริงๆท่านผู้ชมท่านพ่อแม่พี่น้องขอโทษทีติดรายการคุยทุกเรื่องอสนธิไม่ใช่ท่านผู้ชมแล้วคือพ่อแม่พี่น้องวันนี้ องอิงนี่แน่นอนที่สุดไม่ต้องพูดอีกรอไปแล้ว,ลวเธอนี่ยับเยินไปหมดยับเยินยิ่งกว่าเทลวิฟที่อิหร่านไปถล่มจนกระทั่งไม่เหลืออะไรเลย <c oughs> แต่วันนี้เราหยุดสักนิดหนึ่งเรามองให้ลึกลงไปหน่อยปัญหาใหญ่ที่สุดในประเทศเราในขณะนี้ คือระบบการเมืองเมืองไทยถูกไม่ถูกวันนี้เราไล่องอิงไปแม่ก็มีตัวเหี้ยมาแทนเพราะว่ามันเป็นระบบเหี้ยเหี้ยพี่น้องทุกคนที่นั่งในนี้ที่เคยไปลงคะแนนเสียงพี่น้องจำได้ไหม ประชาชิที่ปรนทายในส,า,า,ยสา,ายตาพี่น้องคือสีวินาทีอยู่ตรงไหนสีวินาทีเอาบัตรมาเอากาหมายเลขพับเสร็จเดินไปที่กล่องแล้วก็หยอดลงไปนับหนึ่งสองสามสี่พี่น้องครับสิทธิของเราไม่มีอีกต่อไปแล้วเรามีสิทธิอยู่อย่างเดียวคือ แม่งหลอกให้เราลงคะแนนเสียงนักการเมืองมันเป็นอย่างนี้ทุกประเทศประเทศไทยเล็วที่สุดผมจะยกตัวอย่างนักการเมืองอันนึงประเทศหนึ่งให้ฟังนักการเมืองคนหนึ่งเป็นรัฐมนตรีแม่งไปเยี่ยมเมืองเมืองหนึ่งมันเรียกหัวหน้าเมืองมา บอกว่าเมืองท่านขาดอะไรบ้างขาดอยู่สองอย่างบอกอะไรเมืองนี้ไม่มีหมอประจำอยู่มันยกโทรศัพท์แล้วกดแล้วมันก็พูดไปบอกว่าท่านปรีสาสุขผมอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะเมืองนี้ไม่มีหมอส่งมาประจำคนได้ไหมแล้วมันกดทิ้งแล้วมันก็บอกว่า พรุ่งนี้จะมีหมอมาแล้วประจําเขาก็ถามต่อมันเสือกถามต่อเรื่องที่สองคือปัญหาอะไรหัวหน้าเมืองเขาบอกว่าปัญหาคือเมืองนี้แม่งไม่มีสัญญาณโทรศัพท์มองย้อนหลังไปค่าแรงสี่ร้อยบาท จบปัญญาตรีมาเงินเดือน2 5 0 0 0เรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่ใช่เฉพาะอีอุงยิงคนเดียวก่อนหน้านั้นก็เป็นไปหมดเคยมีอะไรมัง่งไม่มีเพราะมันพูดตอนที่พ่อแม่พี่น้องยังไม่ได้หยอดบัตรเพราะหยอดบัตรแล้วแม่จะมีข้ออ้างมาตลอดเวลาผมเรจะพูดเรื่องใหญ่ พี่น้องทุกคนในที่นี้ทุกคนแม่งเดือดร้อนเหมือนกันหมดอย่ากโกหกตัวเองวันนี้คนไทยแม่งเป็นหนี้แบงทั่วประเทศเลยใช่ไหมตอนที่เขากำลังฟ้องล้มละลายคนที่ติดหนี้แบงแล้วไม่มีเงินจ่ายอีกไม่กี่ปีก็จะมีคนล้มละลายแม่งเกินครึ่งประเทศ แล้วมันก็จะยึดทรัพวกเราไปทั้งหมดมันเกิดขึ้นจากความเหี้ยของแบงค์คิดดอกเบีย้ยยุบคิดดอกเบีย้ยยับคิดค่าธรรมเนียมโน่นค่าธรรมเนียมนี่ทำให้พวกเราชิบหายแล้วมันจะรวมหนี้สินทั้งหมดเนี้ยที่เป็นหนี้เสียแล้วมันจะให้รัฐบาลซื้อมาจากธนาคารต่างๆที่เป็นหนี้เสีย แล้วมันก็มีไอ้คนรวยทั้งหลายไอ้ตระกูลส้นตีนหลายตระกูลเข้าไปใช้อำนาจทางการเมืองเพื่อซื้อนี่เสียมูลค่าหนึ่งร้อยบาทแม่งซื้อมาสิบบาทแล้วแม่งก็ตามเก็บพราะแม่พี่น้องอีกนี่คือความจริงพราะแม่พี่น้องไม่รู้หรอกไอ้ความเหี้ยนี่มันกำลังคืบคลานมาถึงเรา เพราะระบบการเมืองแบบนี้มันเอื้อประโยชน์เอื้ออำนวยให้คนรวยหรือคนที่มีเส้นสายทางการเมืองแม่งรวยเอารวยเอาบนความพิหน้าฉิบหายของทุกหน้าทุกตาที่อยู่ในที่นี้ที่ผมเห็นหน้าที่อยู่ข้างบนนี้ด้วยที่อยู่รอบๆนี่คือประชาธิปไตยเหรอ ถ้าแม่งเป็นประชาธิปไตยแล้วประชาชนทั่วประเทศแม่งต้องล้มละลายเพราะไอ้แบงค์ส้นตีนพวกเี้เนี้โดยที่มันไม่จำกัดหรือป้องกันเอาไว้เราจะมีแม่งไปทำเหียอะไรประชาธิปไตยมีไปทำไมหลายคนสื่อมวลชนหลายคนบอกว่าคุณสนที่ คุณกำลังยุ่ยทหารเข้ามาปฏิวัติใช่ไหมไม่ใช่ทหารไม่จะปฏิวัติแม่ไม่เคยบอกผมจะทำเมื่อไหร่ก็ทำไปถ้าเห็นว่าวิกฤตมันเกิดขึ้นแล้วการเมืองมันแก้ไม่ได้ซึ่งการเมืองมันแก้ไม่ได้เขาจะปุบปับปุบปับก็เรื่องเขาแต่ขอเรื่องเดียว ไหนๆจะทำแบบนั้นถ้าจะทำกันสาธุขออย่าเอาผลองค์ผลเอกมาบริหารชาติบ้านเมืองอีกให้ประชาชนพวกเราเนี่ยเข้าไปมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาประเทศชาติถูกไหมดูกทำความเข้าใจก่อนนะฮะผมไม่ได้ยุให้ฐานปฏิวัติ เพราะฉะนั้นแล้วตกลงเ้จะพูดหรือผมจะพูดแล้วเราเคยคิดไหมเราเคยคิดกันบ้างหรือเปล่าว่าไอ้แผนที่หนึ่งต่อสองแสน มันเกิดขึ้นมไ่ได้ยังไงและมันเกิดขึ้นยังไงในเมื่อทหารยืนยันใช้พื้นที่อัตราส่วนหนึ่งต่อห้าหมืนถ้าทหารเขาใช้หนึ่งต่อห้าหมืนไอ้นักการเมืองไอ้กระทรวงการต่างประเทศมือไม่ใช้หนึ่งต่อสองแสนได้ไงไอเ้เขมรมันตกลงกันเรื่องที่ดินแบ่งปันพรมแดนกับเวียดนาม ถ้าผู้ชมรู้ไหมมันใช้หนึ่งต่อห้าหมนแล้วทําไมโครพ่โครแม่งมาใช้หนึ่งต่อสองแสนเราแล้วทําไมไทยเราต้องมายอมใช้ตามมันเรามีคนทรยศไม่ใช่อุ้งอิงเท่านั้นที่ทรยศต่อชาติบ้านเมืองข้าราชการในกระทรวงต่างประเทศไอและอีที่ยังยืนยันต้องใช้สองห้า หนึ่งต่อสองแสนและถ้ามึงก็รู้ว่า MOU 2543 25 2สองห้าสี่สามสองห้าสี่สเป็น MOU ที่จะทำให้เราเสียดินแดงแล้วไอ้เซสแม่มึงทำไมมึงถึงไม่เลิกทำไมมึงไม่เลิกไอ้เซสแม่ มึงยังไม่ยอมเลยมึงอ้างโน,น่นอ้างนี่อ้างคิบผายแบบพัวหมดเลยพี่น้องครับมเมื่อเรามีคนที่เป็นทรยศ,รยศเป็นไส้ศึกเราแบบนี้เรามีความคิดของคนที่จะหลวนหยวนกับขมรไปยเรามีคนที่ได้ผลประโยชน์จากไอ้คุณเซน สมเด็จหุนเซนมหาเตโชช้างเยสที่มาจากนรกไอหุนเซนมึงหยุดพูดได้แล้วมึงชุมนุมชาวกัมพูชามึงไปทั้งระดมเอาเงินจ่ายเป็นลายหัวเท่าที่กูนับดูมีหมื่นกว่าคนนี่ของกูนี่เป็นแซมเป้ลเล็ก เล็กในกรุงเทพตำรวจบอกว่ามีคนมาประมาณสามหมื่นคนถ้าเป็นภูมิชาการตำรวจคนเก่าๆคนเก่าๆนะผมต้องคูณสี่แต่คนนี้ถือว่าใช้ได้ซื่อตรงเอาคูณสองก็พอเพราะฉะนั้นแล้ว ประชาชนที่มาทั้งหมดรวมเบเ่ยเแล้วต้องมีหกหมืนถึงเจ็ดหมื่นคนพ่อพี่น้องครับผมเป็นนักประวัติศาสตร์ผมจำได้ผมเคยพูดกับลูกหลานผมบอกว่าถ้าเราไม่จำประวัติศาสตร์เราจะต้องถูก ถูกซ้ำรอยประวัติศาสตร์อีกครั้งหนึ่งผมจะบอกให้ทราบผมไม่เคยคิด20ปีที่แล้วผมขึ้นมาบนเวทีผมพูดกับพี่น้องประชาชนเพื่อไล่ทักษินมาถึงวันนี้20ปีให้หลังจะเป็นความสวยของชีวิตผมก็ไม่รู้ มาถึงยุคที่ผมต้องมาไล่ลูกสาวมันพอ่อแปรปิ้องครับถามว่าการชุมนุมครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่าไม่ใช่ถ้าจำเป็นในอนาคตเป็นคำถามของคนแก่อยุ78 จะถามกับพ่อแม่พี่น้องว่าถ้ามีความจำเป็นในอนาคตที่เราต้องลงถนนแล้วเปลี่ยนแปลงชาติบ้านเมืองน,นี้เอากับผมไหมเอาไมมเอาเอาไมมเอา